วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งครับประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับวันแรงงานแล้วก็เป็นวันแรกของเดือนพฤษภาคมด้วยนะจ๊ะก็ดูแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับผมแต่ว่าฟุตบอล Premier League นะครับรวมไปถึงฟุตบอล ลีกหลักของยุโรปนะครับบางคู่ก็ไม่หยุดเตะกันนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูกันทั้งสามคู่เลยและเป็นในรายการของฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับก่อนอื่นไปเช็คกันบ้างเมื่อวานสักนิดนึงนะสามคู่หน้า YouTube นะครับผมตัวแรกนี่ผมให้อยู่ต่อเซนิตนะครับครึ่งควบลูกจบ สองศูนย์ นะครับผมกินเต็มไปนะฮะตัวถัดมาครับอยู่ต่อเบอร์มิงแฮมทีมเยือนนะราคาครึ่งลูกนะครับจ่าฝูงไม่ทำให้ผิดหวังครับบุกชนะ สองศูนย์ ตัวนี้กินเต็มนะครับตัวที่สามให้ตู่ต่อบาซ่าหนึ่งลูกนะครับอันนี้ผิดคาดเลยนะฮะอินเตอร์มาเล่นดีจัดนะครับผมก็เสมอไปสามประตูต่อสามนะครับ เข้าสองโดนหนึ่งนะครับภาพรวมสามคู่เมื่อวานก็ประมาณนี้นะฮะส่วนฟุตบอลวันนี้ครับผมคัดมาแล้วสามคู่นะครับเป็นหนึ่งคู่จาก Premier League และก็สองคู่จากยูโรป้าลีกรอบรองชนะเลิศนะครับผมรวมเป็นสามคู่วันนี้ผมอขอ skip ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่ายูโรป้าลีกมันน่าสนใจมากกว่านะครับเอาสามคู่แบบเน้นๆไปแล้วกันช่วงวันธรรมดากลางสัปดาห์ผมไม่อยากจะวิเคราะห์ให้หลายคู่นะครับเอาแค่สามคู่ก็พอนะฮะอ่ะสามคู่นี้ครับใครทายสกอร์ถูกทั้งหมดรับไปเลยนะครับ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับ วี ไอ พี คู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้นะครับผมก็ขอเป็นทางด้านยูโรป้าลีกแล้วกันนะบิลเบากับแมนยูน่าจะสนุกสุดแล้วนะครับผมคู่นี้ใครทายถูกรับหนึ่งร้อยบาทนะครับขาจรส่วน วี ไอ พี รับสามร้อยบาทครับใครยังไม่ได้สมัคร วี ไอ พี ครับสมัครด่วนครับทักมาหลังไมค์ได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดรวมถึงใครครับที่อยากจะมองหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้สักเว็บหนึ่งครับการเงินมั่นคงนะครับปลอดภัยแล้วก็ฝากถอนรวดเร็วทักมาให้เซียนบูมบอลเต็งดูแลคุณได้เช่นกันที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับเราก็อยู่ในช่อง YouTube กันมาเนี่ยโอ้น่าจะสี่ปีห้าปีกันได้นะตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดเลยนะครับผมก็ยังไงไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะครับใครที่อยู่กับผมมานานๆก็ขอบคุณมากละกันนะฮะอ่ะยังไงสมัคร วี ไอ พี ด่วนละกันอันดับแรกเบื้องต้นนะครับโอเคสามคู่ประมาณวันนี้นะครับผมอ่ะและสุดท้ายนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสักหน่อยนะครับใกล้จะ สองหมื่น ซับแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเตรียมกิจกรรมไปเรียบร้อยแหละเพราะเชื่อว่า สองหมื่น น่าจะถึงนะก่อนปิดฤดูกาลนะครับยังไงใครที่เป็น วี ไอ พี กับผมนะใครที่อ่าเป็นสมาชิกกับผมอยู่แล้วนะครับผมเตรียมตัวได้เลยนะครับผมลุ้นโชคใหญ่กันนะครับโอเคตามนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้งสามคู่กันเลยนะจ๊ะ คู่แรกครับไปเปิดที่ศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษกันก่อนเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจ้าถิ่นฟอเรสต์ครับปัจจุบันเนี่ยร่วงมาอยู่ที่หกแล้วนะครับโอ้แป๊บๆหลุดโซน ยู ซี แอล ซะแล้วนะฮะสามสิบสามนัดหกสิบคะแนนครับยิงห้าสิบสามเสียสามสิบเก้าประตูได้เสียบวกอยู่สิบสี่ลูกแต่ถ้าพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดนัดนี้พวกเขาเก็บสามคะแนนเนี่ยเด้งกลับไปเนี่ยไม่ใช่แค่เข้าโซน top five นะครับแต่เด้งกลับไปอยู่ที่สามแซงนิวคาสเซิลด้วยซ้ำไปแถมแข่งเท่ากับทีมพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญมากสำหรับฟอเรสต์นะครับผมเอาพูดตรงๆเลยส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับกลางตารางครับสามสิบสามนัดสี่สิบหกคะแนนครับยิงห้าสิบหกเสียห้าสิบประตูได้เสียบวกอยู่หกลูกครับก็ตามทฤษฎียังมีโอกาสที่จะ คว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปครับในส่วนของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้อยู่คือทีมอันดับเจ็ดที่วิลล่าครองอยู่ตอนนี้นะฮะแต่ถ้าดูตามหลักความปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับผมมันยากแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเบรนท์ฟอร์ดฤดูกาลนี้ลุ้นอะไรไม่ค่อยได้แล้วละกันนะครับก็ ช่วงหลังๆในฟอร์มก็หนืดๆฝืดๆด้วยล่ะสะดุดเสมอบ้างอะไรบ้างนะครับแพ้บ้างครับแต่เกมล่าสุดเล่นในบ้านดีนะชนะไบรตัน สี่สอง ครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับแต่เกมในบ้านน่ะดีแต่เกมเยือนนะครับสองนัดหลังสุดเนี่ยยังไม่อ่ายังไม่ชนะใครเลยนะฮะขณะที่ฟอเรสครับช่วงหลังฟอร์มตกจริงจังนะครับผมห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามนะครับแต่ก็เข้าใจได้นะว่าสามแมตช์ที่แพ้ไปในช่วงห้านัดครับมีเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ที่แบบฟอร์มกำลังมาแล้วมีบุกไปเอ่ออ่าขออภัยครับผมมีเปิดบ้านนะครับแพ้เอเวอร์ตันอันนี้ถือว่าพลาดอย่างแรงครับแล้วก็บุกไปเยือนวิลล่าที่เล่นในบ้านดีอยู่แล้วแพ้นะครับผมถือว่ารับได้เอาตรงๆฟอเรสก็ยังเป็นทีมที่ผมชอบอยู่ดีนะถึงแม้ว่าสองนัดล่าสุดในบ้านพวกเขาจะแพ้มาสองเกมติดก็ตามนะครับแต่ภาพรวมนะครับผมว่ายังให้อภัยได้อยู่นะฮะแถมเกมแรกที่เจอกันที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมฟอเรสก็บุกไปเอาชนะได้ก่อนด้วยสองประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะชนะไปกลับหรือเปล่านะฮะในวันนี้ส่วนสภาพความพร้อมครับอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยฟอเรสไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเลยครับรอเช็คฟิตเป็นแค่โอลาไอน่าเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะครับผมที่เจ็บไปประมาณสักเกือบเดือนได้แล้วนะฮะว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกตัวจี๊ดนะครับผมอย่างพวกคาร์ลัมฮัสซันโอดอยแอนโทนีอีลังกาหรือแม้แต่ตัวจบอย่างคริสวูดวันนี้ก็ลงสนามก็ได้ครบนะครับเกมกลางมอมอแกนกิฟไว้นะครับผมก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะฮะวันนี้ถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนะครับผมตัวเจ็บเซตเดิมนะครับอารอนฮิกกี้วิกตอรี่ยานเนลโจชัวอาโจชัวดาซิวานะครับฟาเวลคาวาโยนะฮะอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็ ก็สภาพทีมก็ถือว่าประคองตัวไปนะฮะเพราะว่าวิกตอรี่ยาเดลที่เพิ่งจะเจ็บสดๆร้อนๆด้วยนะครับเมื่อแมตช์ที่แล้วนี่เองแต่เกมรุกก็ยังถือว่าน่ากลัวอยู่ครับผมไม่ว่าจะเป็นไบอันอิมบูโบนะครับผมหรือว่าโยเนวิซ่ารวมถึงเกมกลางอย่างมิเกลดัมสการ์ดด้วยนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามก็ได้ทั้งหมดนะฮะวันนี้ถือว่าสูสีนะเอาตรงๆเลยครับคุณภาพเกรดทีมไม่ได้หนีกันเพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยฟอเรสต์เปิดมาได้สวยมากกว่าเท่านั้นเองนะครับผม สิ่งเดียวที่ฟอเรสต์จะทำได้นะตอนนี้เลยนะครับก็คือ ทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับผมในฟุตบอล Premier League เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ฟุตบอล เอฟ เอ คัพก็ตกรอบไปแล้วเนอะแพ้แมนซิตี้ไปแล้วนะครับตอนนี้มาโฟกัสตรงนี้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยจริงๆเกมในบ้านฟอเรสต์เนี่ยถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยฟอเรสต์เนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรนะครับเอาตรงๆเหนียวแน่นทั้งเกมในบ้านแล้วก็เกมเยือนนะฟอเรสต์เนี่ยบางทีผมก็เดาทางลำบากเหมือนกันนะครับแต่จากที่ดูแล้วเนี่ยสถิติฟอเรสต์ครับเวลาเล่นในบ้านเจอกับทีมที่อยู่ระดับกลางตารางลงไปนะครับครึ่งล่างลงไปเนี่ยส่วนใหญ่พลาดค่อนข้างจะยากนะฮะโอเคล่ะถ้าเกิดไม่นับแมตช์ก่อนที่ฟอเรสต์บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะเออฟอเรสต์อาจจะสถิติเจอเบรนท์ฟอร์ดสู้ไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้านับอ่าฤดูกาลปัจจุบันแล้วเนี่ยโอฟอเรสต์นี่คุณภาพยอดเยี่ยมดีมากเลยนะครับคือทีมเวิร์กระบบทีมเนี่ยดีมากๆประกอบกับทางด้านของเอ่อเบรนท์ฟอร์ดเองครับเกมเยือนเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีซะด้วยนะคือจริงๆแล้วก็เพิ่งมาดีช่วงหลังๆนี่เองนะครับผมแล้วก็เริ่มกลับมาไม่ดีอีกแล้วในสองเกมล่าสุดนะครับ จริงๆ คู่นี้แอบกลัวเสมอเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดจะมีใครชนะสักทีมหนึ่งก็ยังมองว่าฟอเรสยังมีโอกาสมากกว่าอยู่ดีนะครับ มันมีแรงบันดาลใจแรงจูงใจในการเล่นมากกว่านะ เพราะถ้าแมตช์นี้สามคะแนนครับ โอ้โห เด้งไปอยู่ที่ สาม ทันทีนะฮะ อ่าตาตอรองเปิดมาต่อปอปอเอ้ย ถ้าราคานี้โอเคนะ ผมพร้อมเสี่ยงนะ ยอมรับว่าคู่นี้ค่อนข้างเสี่ยงครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มเสี่ยงอ่ะ เพราะผมมองว่าฟอเรสไม่น่าจะแพ้หรอกเต็มที่ก็แค่เสมอนะครับหูขาดแต่มุมอีกมุมหนึ่งเนี่ยฟอเรสเขาเล่นเต็มที่หวังจะเอาชัยชนะอยู่แล้วนะครับ ก็ผมชอบทีมที่เล่นเต็มที่มากกว่านะคู่นี้อยู่ต่อฟอเรสครับ หวังว่าพวกเขาจะสามารถทำได้นะเฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสักหนึ่งลูกครับหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ อยู่ต่อฟอเรสเจ้าถิ่นไปราคาปอปอนะฮะ คู่ถัดมานะครับผมไปดูศึกยูโรป้าลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกกันนะครับ ก็เป็นทีมว่าที่แชมป์นะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับผมก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้บุกไปเยือนทีมแกร่งจากสเปนครับแอตแลติกบิลเบานะครับผมวันนี้แมตช์แรกนะต้องย้ำก่อนนะครับ โดยอรอบที่แล้วนะครับ quarter final ครับแมนยูก็ผ่านโอลิมปิกลียงมาได้แบบสุดมันนะครับ สกอร์รวม สอง นัดเนี่ยปาไป เจ็ด ประตูต่อ หก นะฮะ ถ้าใครได้ดูนี่โดยเฉพาะแมตช์สุดท้ายนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่โคตรมันเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของบิลเบานะครับผมก็ผ่านกลาสโกเรนเจอร์มาได้ด้วยสกอร์รวม สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับก็เข้าสู่รอบนี้ได้แบบต้องบอกว่า มาแบบคนคนละ feel เลยนะ บิลเบามา chill นะครับ ส่วนแมนยูนี่มาแบบเกือบไม่ได้มานะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ผลงานช่วงหลังครับแมนยูเนี่ยคือต้องบอกว่าโคตรห่วยแล้วกันนะฮะโคตรห่วยในที่นี้คือห่วยมากกับฟุตบอล Premier League นะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนรูเบนอโมริมเนี่ยทิ้งแล้วนักเตะจิตใจก็ไม่อยู่กับฟุตบอลลีกแล้วนะครับคือ Premier League ตอนนี้ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ตกชั้นละมันเหลือแค่จะได้ไปยุโรปฤดูกาลหน้าหรือเปล่าอยู่ที่รายการนี้ล้วนๆนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยเน้นสุดๆนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยถ้านับแค่เฉพาะ เก้าสิบ นาทีอย่างเดียวนะไม่นับช่วงต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะเพื่อนๆนะพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครใน เก้าสิบ นาทีมา เจ็ด เกมติดต่อกันแล้วนะครับแมนยูนะครับ อ่ะส่วนฝั่งบิลเบาครับผมห้านัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะสำหรับแอตเลติกบิลเบาครับแม้กระทั่งอันดับในลีกตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ สี่ ในลาลิก้าลีกสเปนด้วยนะครับผมเกมในบ้านถือว่าเป็น signature มากครับห้านัดหลังสุดในบ้านชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับผมและ สิบ นัดหลังสุดในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยครับผมชนะ เจ็ด เสมอ สาม ฟอร์มดุเหลือเกินนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่ของง่ายครับสำหรับแมนยูนะครับผมและตัวผู้เล่นวันนี้นะครับขาดไปแค่ตัวเดียวก็คือออยฮันซันเซตนะครับกองกลางตัวทีมชาติสเปนนะครับที่เพิ่งจะเจ็บไปแมตช์ที่แล้วนอกนั้นทุกตัวของบิลเบาลงสนามก็ได้ทั้งหมดนะครับผมขณะที่แมนยูครับตัวเจ็บมีเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบายินเดียผู้รักษาประตูมือสองนะครับผมดิโก้ดาโลเพิ่งเจ็บครับลิซโดมาติเนสโจโชเซิร์กซีพวกนี้เจ็บทั้งหมดนะครับก็จริงๆมันก็เจ็บมาสักพักแล้วนะฮะอ่ะแมนยูเนี่ยตอนนี้ใครลงก็ได้เหมือนกันละผมว่านะอ่ะไปดู line up กันสักหน่อยนะคู่นี้เป็นคู่หลักของเรานี่เนาะอ่ะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นบิลเบาแล้วกันนะฮะกุนซือเอเนสโตบาเบเด้ครับใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับอูไนซีมงครับเซน่าเป็นดันเนียลวิเวียนกับเยรายอาวาเรสนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นยูริเบริเช่แบ็กขวาเป็นอันโดนีโกโรซาเบิลนะครับกองกลางตัวรับคู่นะครับผมสามตัวเนี่ยเป็นสองตัวครับเป็นอินิโก้กาลาเรต้านะครับยืนคู่กับทางด้านของมิเกลยาเรกิซ่าส่วนสามเกมรุกครับคู่พี่น้องวิลเลียมลงได้นะครับซ้ายขวาเลยอินิโก้วิลเลียมนิกกี้วิลเลียมตรงกลางเป็นอเล็กซ์เบริงเกอร์และหน้าเป้าวันนี้จะเป็นทางด้านของกอค่ากูรูเซต้านะครับส่วนแมนยูของรูเบนอาโมริมครับวันนี้ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นอันเดรโอนาน่านะฮะสามเซนเป็นโยโรแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลุคชอครับเกมกลางสี่ตัวนะครับผมตรงกลางเป็นคาเซมิโร่กับทางด้านของอูกาเต้ฝั่งขวาเป็นนูแซมาซาราอุยครับฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของดอกูนะครับกลางรุกสองตัวครับเป็นอาเรโรกานาโชกับบรูโน่เฟอร์นันส์นะครับและหน้าเป้าใช้เป็นรามุสฮอยลุนนะครับผมจริงๆก็ถือว่ารูปแบบนี้หน้าตาทีมนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะตั้งแต่เอาทางด้านของนูแซมาซาราอุยครับขึ้นมาเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยคือเกมรุกอาจจะไม่ได้ดุดันมากแต่ว่าเกมรับนี่ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเกมริมเส้นปิดคู่ต่อสู้ได้ซึ่งดูแล้ววันนี้ก็น่าจะเอามาปิดไอ้คู่พี่น้องวิลเลียมฝั่งซ้ายโดยเฉพาะเลยนะครับโดยคู่นี้เนี่ยก็เคยเจอกันในฟุตบอลระดับยุโรปมาแล้วนะครับผมถึงสามนัดด้วยกันนะฮะซึ่งบินเบาดีกว่านะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับเอาง่ายๆแมนยูไม่เคยชนะบินเบาได้เลยในเวทียุโรปนะครับซึ่งทั้งสามแมตช์นั้นก็เป็นการคุมทีมของเออร์เนสโต บาลเบเดทั้งหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่ากุนซือคนนี้เนี่ยคุมมาอย่างยาวนานเลยนะฮะแล้วก็วางรากฐานบินเบาได้ดีมากๆนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับเกมในบ้านบินเบาเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็น signature เพราะว่าชนะมาเยอะมากๆครับแล้วก็ไร้พ่ายมาเป็นสิบเกมเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นอะไรที่แมนยูเนี่ยลำบากใจมากเพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมแบบเหย้าเยือนนะครับดังนั้นเนี่ยเกมแรกก็รู้ๆกันอยู่ว่าบินเบาเนี่ยใส่เต็มแน่นอนครับต้องการชนะเท่านั้นอ่ะไม่เอาเสมออะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะและเชื่อไหมครับว่าบินเบาครับสถิติของพวกเขาครับในการเล่นฟุตบอลยูฟ่านะครับผมถ้าเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเมื่อไหร่นะครับเกมในบ้านเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มคือชนะนะครับผมส่วนเกมเยือนเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีจะเสมอหรือแพ้เอาเป็นว่าเป็นทีมที่เล่นเกมในบ้านในเวทีระดับยุโรปค่อนข้างดีแล้วกันประมาณนี้นะครับขณะที่แมนยูเองก็ฟอร์มกระท่อนกระแท่นอย่างที่เห็นไปนะครับผมแต่ว่าพวกเขาก็คาดหวังเล็กๆครับว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้เพื่อเอาโควต้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของแมนยูคือความตั้งใจของนักเตะมันจะมีสูงมากๆนะครับซึ่งณขณะนี้แล้วเนี่ยทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเวทีระดับยุโรปนี่ก็ไม่ไม่แพ้ใครมาแล้วเนี่ยถึงสิบสองเกมด้วยกันนะครับชนะเจ็ดเสมอห้านะครับคือดูรู้เลยว่าเน้นรายการฟุตบอลยุโรปเป็นพิเศษอ่ะอ่าอีกทั้งสถิติหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาพวกเขาบุกไปเยือนทีมจากสเปนนะครับผมแปดนัดหลังสุดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวครับชนะห้าเสมอสามมีสถิติที่ค่อนข้างจะดีแล้วกันส่วนผลงานของแมนยูครับในการเล่นรอบรองชนะเลิศเวทียุโรปนะย้ำว่ารอบรองชนะเลิศอย่างเดียวนะครับ สิบเจ็ด ครั้งล่าสุดก่อนหน้านั้นนะครับผมชนะ แปด แพ้ เก้า นะครับผมอันนี้คือผลงานนะครับก็เรียกได้ว่าครึ่งครึ่งเลยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นว่ากันด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก่อนเอาตรงๆแมนยูไม่ห่วยหรอกนะครับรายการนี้เล่นเต็มที่แต่บินเบาดูดีกว่าผมมองว่าเกมในบ้านยังไงมันออกแนวบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วนะถ้าบ้านแมนยูยังยังพอมีลุ้นนะครับแต่วันนี้เล่นบ้านบินเบาดูแล้วยากครับเต็มที่คือทำได้แค่เสมออันนี้คือเก่งสุดนะแต่ผมว่ายากผมว่าบินเบายังไงก็ชนะนะครับเรทเปิดมาไม่แพงด้วยราคาปอปอผมพร้อมเสี่ยงเลยนะครับคู่นี้นะครับผมให้อยู่ต่อบินเบาราคาปอปอนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเฉือนเอาชนะแมนยูไปได้ในแมตช์แรกนะฮะหวังว่าแค่เฉือนนะแมตช์ต่อไปจะได้ดูสนุกหน่อยนะครับอ่ะคู่นี้อยู่ต่อบินเบาเจ้าถิ่นนะฮะและคู่สุดท้ายครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับผมนะฮะท็อตแนมสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับโบโดกลิมเตะพร้อมกันเวลาตีสองตรงนะครับก็เรียกได้ว่าแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะโบโดกลิมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้นะครับเพราะถ้าเกิดดูจากเขาเรียกว่าเส้นทางของพวกเขาเนี่ยแหมก็เรียกได้ว่าเป็นรองทุกทีมนะครับแม้กระทั่งรอบก่อนนะครับเจอลาซิโอนึกว่าจะไปแล้วนะเพราะลาซิโอเนี่ยในรอบ league phase จบที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ปรากฏโบโดกลิมครับสองนัดเนี่ยชนะนะครับผมสกอร์รวมสี่ประตูต่อสามซึ่งจุดเด่นของโบโดกลิมคือเกมเหย้านะอันนี้ผมพูดไปก่อนเลยใครติดตามมานานจะรู้ว่าโบโดกลิมเนี่ยเกมในบ้านดีมากนะครับขณะที่สเปอร์รอบที่แล้วครับก็ถือว่าเจอของแข็งมากเช่นกันครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ผ่านมาได้ด้วยสกอร์รวมสองประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งคู่ที่สมศักดิ์ศรีนะผ่านมาถึงรอบนี้ได้ขอปรบมือนะครับซึ่งสถานการณ์ของสเปอร์ครับคล้ายๆกับแมนยูเลยนะครับ ก็คือว่าในลีกไม่มีลุ้นหาเหวอะไรทั้งสิ้นลุ้นได้แชมป์รายการนี้ล้วนๆครับเพื่อที่จะตีตั๋ว ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าผลงานก็เลยไม่ค่อยดีครับผมในลีกเนี่ยทิ้งหมดเลยนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับซึ่งชัยชนะเกมเดียวคือบุกชนะแฟรงก์เฟิร์ตในรายการนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของโบโดกลิมครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่จากนอร์เวย์อยู่แล้วนะครับผมผลงานในนอร์เวย์ฤดูกาลนี้นี่มันเพิ่งจะเริ่มวัดอะไรไม่ค่อยได้นะแต่ฤดูกาลก่อนพวกเขาก็เป็นแชมป์นะครับแล้วก็เป็นแชมป์มาหลายสมัยด้วยนะฮะ ไม่เคยเจอมาก่อนนะสำหรับคู่นี้นะครับวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะแล้วเจอแมตช์แรกในบ้านของสเปอร์นะครับวันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมสเปอร์ครับตัวหลักนะครับกองหลังอย่างราดูดากุซินยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับขณะที่เซอร์กิโอเรเกลอนนะครับผมก็ไม่ได้ลงชื่อในรายการนี้และที่ขาดไปแล้วดูแล้วน่าจะกระทบแน่ๆครับคือสองเกมรุกอย่างซองเฮอร์มินที่เจ็บและติโมเวเนอร์นะครับผมที่ไม่ได้ลงที่ไม่ได้ลงสนามเลยนะครับผมในช่วงหลังนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาเรื่องอะไรนะอันนี้นะใครทราบก็ช่วยบอกหน่อยละกันดังนั้นแล้วเกมรุกวันนี้ของสเปอร์ครับคงต้องฝากความหวังไปที่โดมินิกโซลังกี้เป็นหลักเลยนะครับกับมาลิกเทียวแล้วก็เดยันคูลูเซฟกี้ซึ่งขนาบอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่เกมกลางยังถือว่าอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนทางคูแล้วก็เจมส์แมดิสันเกมรับครับคู่จะทับอย่างบิกกี้ฟันเดอร์เฟนกับคริสเตียนโรเมโรลงสนามได้นะครับภาพรวมก็ถือว่าดูดีเลยนะครับขณะที่ทางฝั่งของโบโดกลิมครับเอาตรงตัวผู้เล่นผมไม่ค่อยรู้จักเลยครับแต่รู้ว่าตัวแบนสามตัวครับ แบนแบบสดๆร้อนๆก็คือหมายความว่า โดนใบเหลืองใบแดงไปในแมตช์ล่าสุดนะครับอ่ะสองตัวก่อนนะครับก็คือแพทริกเบิร์กครับอันนี้เป็นกองกลางตัวหลักตัว playmaker ของทีมเลยครับรวมถึงด้านของฮากอนเอฟเจนนะครับผมเป็นกองกลางตัวรับอีกหนึ่งรายสองตัวนี้ครับสะสมใบเหลืองครบห้าใบเรียบร้อยตามโควต้าของลีกนะครับวันนี้ติดโทษแบนพอดีเป๊ะส่วนในรายของกองหน้าครับอย่างอันเดรสเฮลเมอร์สันนะครับผมตัวนี้โดนใบแดงไปในแมตช์ก่อนที่เจอกับลาซิโอเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ติดโทษแบนไปตามระเบียบนะจ๊ะแถมยังมีตัวเจ็บอีกประมาณตัวสองตัวด้วยนะครับแต่นี้ตัดทิ้งได้เลยไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับหลักๆก็ขาดสามตัวหลักที่ไปนะฮะผมไม่แน่ใจว่าอย่างโบโดกริมนี่ขาดสามตัวนี้จะกระเทือนหรือเปล่านะเพราะทีมเขา squad ไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่ว่ากองหน้าครับตัวหลักเลยนะฮะอย่างแคสเปอร์ฮอกนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นดาวซัลโวของทีมนะฮะกับทางด้านของแยนปีเตอร์ฮอกนะครับอีกหนึ่งรายนะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เรียกนะไม่ใช่พี่น้องกันนะครับผมแต่พอดีว่าชื่อมันอ่านเหมือนกันเท่านั้นเองไอ้คู่นี้ลงสนามได้นะครับและที่เด่นมากๆเลยคือแผงเกมรับครับผมคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับอย่าง จอสไตน์กุนเดอร์เซนกับทางด้านของวิลัสเนลเซนนะครับคือผมจะบอกว่าคู่นี้แม่งยืนกันเนี่ยโคตรเหนียวเลยรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างนิกิต้าไฮคินนะถ้าใครได้ติดตาม โบโดกริมในเวทียุโรปนะครับโดยเฉพาะแมตช์ที่เจอลาซิโอนะครับโอ้โหตัวนี้เซฟยับนะฮะเซฟยับยับเลยครับผมโดยเฉพาะไอ้แมตช์เกมเยือนลาซิโอนี่คือแบบ ถ้าไม่ได้ตัวเนี้ยโบโดกริมไม่เข้าถึงรอบนี้แน่นอนอ่ะบอกเลยนะฮะอ่ะขอชื่นชมแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้สภาพความพร้อมของของ ทั้งสองทีมเนี่ยพอๆกันเพราะว่าสเปอร์เองก็ขาดตัวหลักอย่างซองเฮิงมินอย่างติโมแวร์เนอร์ไปนะครับผมขณะที่ ทางด้านของโบโดกริมก็ขาดตัวหลักไปเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ในรายของแพทริกเบิร์กนี่คือมันมันคือตัวหลักจริงๆเลยนะตัวทีมชาตินอร์เวย์เลยอะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าคุณภาพทีมเนี่ย มันสเปอร์ดีกว่าอยู่แล้วล่ะแต่ว่าความพร้อมของทีมเนี่ยก็ถือว่าสูสีกันนะครับสเปอร์เขาถึงรอบนี้ได้แน่นอนพวกเขาหวังถึงรอบชิงโดยเฉพาะการเจอกับทางด้านของโบโดกริมเนี่ยซึ่งถือว่าเอาตรงๆเลยในบรรดาสี่ทีมก็อ่อนสุดนะครับผมหวังอย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะในเกมในบ้านนะฮะเลสองเลกนะเกมในบ้านมันต้องชนะเท่านั้นนะอยู่ที่จะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองครับผมและในขณะนี้ครับผมทางฝั่งของเอ่อสเปอร์เองเนี่ยคือแหมก็ผลงานเน้นในฟุตบอลยูอ่ายูโรป้าลีกค่อนข้างจะแบบสุดๆเลยนะครับแล้วคู่นี้จะพูดถึงสถิติการเจอกันก็ไม่มีด้วยมันไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยผมอ่านแบบว่าบ้านๆเลยนะในความรู้สึกล้วนๆเลยนะโบโดกริมเกมเยือนไม่ดีสู้ไม่ได้แต่เกมในบ้านอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับสเปอร์ได้แน่นอนในเกมหน้าแต่ต้องดูว่าแมตช์นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่เท่านั้นเองตามนี้เลยนะครับคู่นี้สเปอร์ยังคงดูเหนือกว่าอยู่นะครับโดยอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาสเปอร์เป็นต่ออยู่ลูกครึ่งนะฮะผมยังมองว่ามาตรฐานของฟุตบอล Premier League อังกฤษยังคงดีพอที่จะสามารถยิงทีมจากนอร์เวย์ได้นะครับถึงสองลูกละกันโดยเฉพาะเกมในบ้านของสเปอร์เองนะครับและแมตช์หน้าเนี่ยค่อยไปลุ้นเอานะว่าจะชนะได้หรือเปล่าเกมเหย้าเยือนแบบนี้บ้านใครบ้านมันขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์ไว้ก่อนนะครับเชื่อว่าน่าจะชนะถึงสองลูกนะครับคู่นี้อยู่ต่อสเปอร์ราคาลูกครึ่งครับ สามคู่วันนี้เรียบร้อยนะครับผมให้อยู่ต่อล้วนๆเลยนะครับต่อฟอเรสต์ราคาปอปอต่อบินเบาราคาปอปอจบได้ต่อสเปอร์ราคาลูกครึ่งนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันบ้างกันดูนะพรุ่งนี้นะครับราคาที่ผมให้ไปขอให้อยู่ตามนี้เท่านั้นนะครับผมอย่าไปไหลครึ่งลูกอะไรอย่างนี้ไม่เอานะเออเจ็บครึ่งหนึ่งกับเจ็บเต็มเนี่ยมันคนละ feel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะร่วมสนุกทายผลสกอร์กันด้วยนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจของเราวันนี้คือบินเบากับแมนยูนะครับผมยังไงก็ร่วมสนุกกันได้ใครยังไม่ได้สมัคร วี ไอ พี ทักมาหลังไมค์ ไลน์แอดแอดบอมไปสแปร์ครับใครยังหาเว็บไซต์ลงทุนในกีฬาดีๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจการเงินมั่นคงปลอดภัยไม่ได้นะฮะก็ทักมาให้ผมดูแลคุณได้เช่นกันที่หลังไมค์ ไลน์แอดแอดบอมไปสแปร์นะครับรับรองว่าให้ผมดูแลเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะอ่ะโปรโมชั่นดีๆเพียบๆนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทางช่องเสียงบูมบอลเต็งกันด้วยนะครับผมโอเคตามนี้นะครับอ่ะลาไปก่อนครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกทีนะครับสวัสดีครับ